แม้เปอร์เซ็นต์มันจะริบหรี่เราก็ต้องไปหาเรนโบว์ให้เจอนะ แม้เปอร์เซ็นต์มันจะมีแค่ 0.01% ตะกี้เราไปคุยกับพี่หมึกมาแล้ว
อืม
ไป
ชั่วโมงนะ
สุขุมวิท 4เหรอย้อนกลับไปอีกเหรอ
ย้อนกลับไป
เต้ยได้คุยกับพี่หมึกแล้ว
อ๋อคุยแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เขาว่าไงอ่ะ
เขา ไอเขาบอกว่าแฟนพี่จ๋าที่เป็นเพื่อนเขาอ่ะเขาบอกไม่ได้สนิทขนาดนั้นเขาติดต่อกันไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าจะไปหาไอ้คนชื่อจ๋าก็ไม่รู้ว่าเขายังทำงาน เด็กเสิร์ฟอยู่ที่ร้านเรนโบว์ที่สุขุมวิทซอย 4หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วพอจำชื่อพี่พึ่งได้ยังพี่พึ่งพี่จ๋า
จำได้พี่จำชื่อจริงได้
เอาแล้ว
ตอนนั้นที่ไปกินหมูกระทะด้วยกันเหรอนะชื่อสุภัตตาพี่พึ่งอ่ะแต่นามสกุลจำไม่ได้ เออ
<laughs> จ้ะพี่โอค่อยๆนึกก็ได้เดี๋ยวเผื่อมันจะ ย้อนกลับมา <laughs> โอเคครับผม
เดี๋ยวนะ
จ้า
พี่ดีม
ว่า
ตะกี้คุยกับพี่โอพี่โอเขาบอกว่าเขานึกชื่อของพี่พึ่งออกแล้ว ชื่อสุภัตรา
อือ อือฮึ
นะจำนามสกุลได้ไหม
จำไม่ได้พี่จำได้แต่ชื่อเหมือนกันก็สุภัตตานั่นแหละและจำชื่อสกุตลาลูกเขาแค่นั้นเอง
ตอนนี้เบาะแสของทางพี่พึ่งก็ดูเหมือนจะยังไม่มีความคืบหน้าเท่าไหร่ก็ต้องพุ่งเป้าไปตามหาเบาะแสคนชื่อจ๋าที่ร้านเรนโบว์สุขุมวิทซอย 4ก่อนก็แล้วกันครับ แม่เคยไปทำงานกันที่ร้านเรนโบว์ป่ะสุขุมวิทซอย 4เต้ยคุยกับแฟนของพี่โอแฟนเก่าพี่โอที่ชื่อหมึกอ่ะ
อืม อ๋อเจอแล้วเหรอเจอพี่ชัยแล้วเหรอ
เจอพี่หมึกเออใช่เจอพี่ชัยแล้ว
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า ไอ้จ๋าเนี่ยคนที่ชื่อจ๋าเขาเคยทำงาน อยู่ที่ร้านเรนโบว์ สุขุมวิท
ใช่ ใช่เขาทำงานอยู่แถวนั้นแหละ
ชื่อในวงการที่ไปทำงานในร้านเหล้าชื่ออะไรจำได้ไหม
ก็เป็นชื่อเล่นหมดเลยชื่อจ๋า
จริงเหรอไม่
ชื่อจ๋าพี่ชื่อดีมเพื่อนพี่ชื่อโออะไรอย่างเงี้ย
ได้แบบชื่อน้องน้ำหวานน้องน้ำผึ้งไม่มีชื่อในวงการกันเหรอ
ไม่มีไม่มีเป็นชื่อเล่นทั้งหมดเลยชื่อเล่นจริงๆเลยจ้ะ
หรอ เดี๋ยวนะงั้นเต้ยถามนิดนึงว่าเวลาตอนไปสมัครงานนะพี่เขาถามชื่อจริงเขาเอาบัตรประชาชนอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ได้ใช้บัตรประชาชนเลยใช้ชื่อเล่นอย่างเดียวเลยตอนนั้นใช่ตอนนี้คนเก่าคนแก่จะยัง
หรอ
ทำงานที่นั่นจะรู้จักไอ้จ๋าเพราะว่ามัน20 กว่าปีแล้วไง มันจะมีความหวังไหมเนาะเนาะ
นั่นแหละแม่ต้องบอกไอ้พี่ดีมต้องบอกข้อมูลเต้ยมาเนี่ยเรื่องพวกเนี้ยถึงมันเป็นเรื่องในอดีตนะถ้าสมมติว่ามันมีจุดไหนที่มันพอจะฟังแล้วมันเป็นประเด็นขึ้นมาได้น่ะเราก็อาจจะไปถามข้อมูลได้น่ะแม่ดีม
ใช่ไม่
อืม
พี่อ่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะพี่ก็นึกอยู่แต่ทีนี้ว่ามัน20 กว่าปีแล้วอ่ะก็คงจะไม่มีใครที่ยังทำงานอยู่ที่นั่นไงที่พี่พูดเนี่ย
ไม่หรอกแม่ก็อย่าเพิ่
พากันออก
งปิดขนาดเต้ยไม่รู้จักแม่เต้ยยังมีความหวังขนาดนี้เลยเต้ยก็พยายามช่วยแม่ขนาดเนี้ยแม่ก็ต้องแบบบอกเต้ยข้อมูลเต้ยมาเหอะ ถ้ามันมีไม่มีก็ค่อยไปว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าบอกข้อมูลกันมาก่อนอะไรเงี้ย
เออนั่นแหละ
อ่าโอเคโอเคจ้ะจ้ะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ